ส้มตำจ้า
ลง
ยายตำให้กินแซ่บๆหมึกทอดด้วยพ่นนะโอ้ยแซ่บๆนะเขาเนาะ โอ้โหไปเล่นน้ำมานะ
ว่างเลยใดนี่
นี่นะคะ
<coughs> บ่ได้เบิ่งหมักเมียกบ่ได้เมียก มันมีหน่วยอยู่ได้บ่ได้ย่างเบิ่ง กับบักทั่วอันนั่นล่ะกระเจี๊ยบ
แล้วก็
เอามาผัดแซ่บเอามาแซ่บผัดแซ่บดี
ครับ
แกงอยู่เคยแกงอยู่
หมึก โอ้โหยายอย่างเผ็ดเลย
ตายตาเก่งจับหำ
ยายตำอร่อยมาก
แซ่บบ่ล่ะหน่อย
แซ่บแซ่บยาย ยายตำหนกหุ่งให้กินแล้วจ้ะเด้อ
ป้าทะลุมิติมาดิ
ปลาหมึกอร่อยมากเลย
ปลาหมึกพ่อแขกอยู่บ้านมันไม่อร่อยใช่ไหม <laughs> มาทุ่งนาเล่นเหนื่อยแล้วก็มันต้องอร่อยเอาไปเอาข้าวไหมลูก ข้าวมีอยู่นะเนม
ยายเคยกินผักเกษตรนะจ๊ะ วิธีกินอย่างถูกต้อง
คืนนี้จะไปงานเลย สปอนเซอร์แล้วป้าจะได้ออกงานแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
วันที่27เด 27
ผักบุ้งน้าด้วยจ้ะ
ก็สิไป 27สิงหา หมอพาไปเรียนบาสโลบอีกแม่บัวก็ไป
ไปไหนนะ เล่นกันแน่เลยสิ
ไปเต้นบาสโลบ เต้นออกกำลังกายบาสโลบบางในยูทูบยัง มันนี่บ่ได้เต้นเลยมันนี่ ยายพงยายเดียนพากันไป
นี่นะคะ
แม่สิเต้นลองเบิ่ง
บ๊ายบาย เดี๋ยวหน่อยกินตำหมกหุ่งกันเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ